ครับพี่น้องดีนอนนะครับวันนี้อยู่กับพี่เพนพี่เพนมาดูนาของพี่สมบูรณ์พี่สมบูรณ์ชวนมาดูนะครับในฐานะเกษตรกรชาวนาจริง ๆ เหมือนกันพี่เพนเป็นชาวนามากี่ปีแล้ว
20 ปี
20 ปีทำมาตั้งโอ้โหนึกไม่ออกนานจัดเลยนะ
ทำนานจัด นานนานตั้งแต่พ่อรุ่นพ่อรุ่นแม่ตั้งแต่สมัย
จ้ะ
รถลูดอะรถดูดอะ
รถดูดเลย
อ่าใช่
โอ้โห20 กว่าปีมาแล้วนะครับนี่ชาวนาตัวจริงนะ
ทำมานานทำมานาน <laughs> ชาวนา
วันนี้ไม่ได้แปลงตัวมานะไม่ได้ปลอมตัวมานะ
ไม่ได้แปลง ไม่ได้ปลอม
<laughs>
แต่ข้าวเขาดีจริงๆเนี่ย
จ้ะมันดียังไงพี่เพนที่ว่าดีเนี่ย
ก็คือรวงมันที่นาหวานที่8อะแล้วที่นาเพิ่งจะออกยังไม่พงดีเลยของเขาเป็นลูกหวายเลยอะ
อ๋อของพี่เพนหว่านก่อน
ใช่หวานที่8เขาหวานที่9เนี่ย
อ๋อห่างกันวันเดียว
ห่างแค่วันเดียว
จ้ะแล้วลักษณะต้นของพี่เพนกับที่นี่มันเป็นไงพี่
แต่ ต้นที่นามันยังไม่โพ่งเลยอ่ะมันเป็นลูกหวายแล้วเนี่ยมันก็ดีอ่ะข้าวเขา
มันเป็นลูกหวายหมายถึงว่ามันออกรวงแล้ว
อ่า เอาออกรวงเยอะแล้วไงก็คือโพ่งมาแล้วเป็นลูกหวายแล้วของฉันยังไม่ตากเกสรดีเลย
อ๋อ เหรอแล้วของพี่ใช้ปุ๋ยเคมี
ใช้ปุ๋ยเคมีไอชีวภาพนั่นแหละ
อ๋อใช้ชีวภาพเหรอจ๊ะ
แต่ใช้ไม่ใช่ใช้นาโนตัวนี้นะใช้นาโนตัวอื่น
อ๋อคือใช้นาโนฉีดเหมือนกัน
ใช่จ้ะ
อ๋อจ้ะแล้วพี่ฉีด
แต่ไม่ได้ใช้ G2
จ้ะไม่ได้ใช้ G2 กับ G9
จ้ะไม่ได้ใช้
พี่ฉีดไปกี่ครั้งอะจ๊ะ
ที่ต้อง4 หนแล้วน่ะ
4 หนแล้ว
จ้ะว่าจะขีดครั้งสุดท้ายก็ยัง
โอ้ จะฉีดครั้งสุดท้ายรอมัน
เป็นหวายก่อน
เป็นหวายก่อน
จ้ะ
คือให้มันออกช่อดอกก่อน
จ้ะออกช่อดอกก่อนจ้ะ
นะสลัดดอก นะครับ ฉีด4 รอบแล้วเหมือนกัน
จ้ะ 4 รอบแล้วเหมือนกั้น
โอ ของเขานี่เป็นแคปซูลอย่างเดียวไม่มีน้ำผสมใช่ไหมพี่
เขามี ไม่มีนะมีแคปซูลมีเขาให้ใส่ฝาเดียว ให้ฝาเขาใส่ของมันเนี่ยใส่ฝาของมัน
อ๋อ จ้ะ อ๋อ
แล้วก็ให้ใส่ทีละ2 ฝา
2 ฝาแล้วกี่แคปซูล
2 ฝา เดี๋ยว5 แคปซูล
5 แคปซูลจ้ะสำหรับพื้นที่เท่าไหร่
5แคปซูลจ้ะ พื้นที่มัน
ของพี่อ่ะกี่ไร่
20 กว่า
20 กว่า
ใช่
กว่าเท่าไหร่จำพอจำได้ไหม
29 ไร่
โอ้ใหญ่กว่านี้นิดเดียวอันนี้ 24 ไร่
จ้ะ จ้ะ29 ไร่
นะจ๊ะ อ๋อ ฉีดมา4 รอบแล้วเหมือนกัน
จ้ะ4 รอบแล้วเหมือนกัน
เริ่มฉีดตั้งแต่เมื่อไหร่ของพี่
ตั้งแต่ จำไม่ได้ไปแล้วแหละ
จ้ะ
ตั้งแต่ว่าข้าวเดือนนึงอะได้เดือนนึงก็ขีดแล้ว
อ๋อข้าวเดือนหนึ่งฉีดอันนี้ก็ข้าวเดือนหนึ่งพอดีมาเจอผมนี่ข้าวเดือนหนึ่งแล้วเหมือนกันถึงได้ฉีด
ใช่ จ้ะจ้ะแต่ไม่ได้ใช้ตัวนี้ไงไม่ใช้นาโนมั่งอะไรมั่วหมด
จ้ะ จ้ะ พอมาดูเลยเห็นเลยความแตกต่างเลยนะ
ก็ ข้าวเขาดีเขาเป็นลูกหวายแล้วของฉันยังเป็นโป้งอยู่เลย
จ้ะ จ้ะ
ยังตากเกสรอยู่
จ้ะตากเกสรอยู่
จ้ะ
พอเดี๋ยวสลัดเกสรแล้วก็ว่าจะฉีดยกสุดท้ายเหมือนกัน
จ้ะยกสุดท้าย
จ้ะ เขาแนะนำแบบนี้ไหมพี่หรือว่าไม่เขาแนะนำให้ฉีดเหมือนที่เราแนะนำไหม
เขาก็แนะนำเขาก็ไม่ได้มาดูแลอย่างพี่มาดูหรอกเขาฉีดแล้วเขาปล่อยเลยเขาไม่มาดูมาอะไร
จ้ะ จ้ะ ไม่แต่เขาบอกวิธีใช้ไหมว่าฉีดกี่รอบอย่างเงี้ย
เขาก็ให้ฉีด7 วันฉีดแต่เราไม่ได้7 วันฉีดอ่ะ
จ้ะ
คือหลายวันก็จะฉีดเพราะชาวนาเนาะถึงว่าเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
ทีเงินก็มีทีเงินก็ไม่มี
จ้ะ
มันอย่างนี้
จ้ะแล้วเขาได้บอกไหมนะจ๊ะว่าฉีด ไปสิ้นสุดการฉีดเมื่อไหร่ยังไงเขาอธิบายการใช้ไหม
มันเขาก็ไม่อธิบายอะไร
ไม่ได้อธิบายเลยใช่ไหมอ๋อ แต่ของเราไม่ใช่นะพี่เนาะ
ใช่ใช่
มาฟังของเราเราอธิบายชัดเลยนะว่าต้องฉีดยังไง
นี่อันนี้เข้ามาดูเลย นี่เข้ามาดูแลดีไง
จ้ะ
ลาจะเกี่ยวจะอะไรจะ เป็นลูกหวายก็มาดูแล
จ้ะ
ตอนเกี่ยวก็มาดูแลว่าจะได้ ผลผลิตเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
จ้ะ จ้ะนั่นแหละคะเนด้วยตาและลักษณะดูจากลำต้นแล้วเนี่ยเปรียบเทียบแปลงพี่สมบูรณ์กับแปลงพี่เนี่ยใกล้เคียงกันไหมจ๊ะพี่ถามจริงๆ
ไม่ใช่ไม่ใกล้เคียงกันแล้วเขาดีกว่าของเรามันเป็นเพิ่งจะตากเกสรน่ะ
อัน จ้ะ
เขาดีกว่า
ลักษณะลำต้นด้วยมันเป็นยังไงพี่ใบธงเท่าที่เห็นการแตกกอแตกรวงต้นแข็งนี่เป็นยังไงพี่เปรียบเทียบกับแปลงพี่
แล้ว มันของเขาดีกว่าของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันไม่ได้ฉีดของเขาไม่ได้ฉีด
ของจ้ะ
G2 เราไม่ได้ฉีด G2 ไปไง
อ๋อ จ้า นี่แหละครับ
ฮะ เออ เงินสด
<laughs> เห็นไหมครับอันนี้ยืนยันนะครับวันนี้พี่เพนพี่สมบูรณ์เชิญพี่เพนมาดูนานะครับก็มาดูกันแล้วก็ได้เห็นไม่ได้มาครั้งแรกใช่ไหมพี่
<laughs> จ้ะ มาฉีดกับเขาบ่อยแต่รุ่นสองรุ่นไม่ได้ไปฉีดหรอกอีของที่สองเอามา
อ๋อ อ๋อ
เคยมาลากสายกับเขา
อ๋อช่วยลากสายเหมือนกัน
จ้ะเคยมาช่วยลากสายอ่าใช่
ก็เห็นมันพัฒนาการของลำต้นมันมาเรื่อยๆเหมือนกันนะว่าข้าวมันงามขึ้น
อ่าใช่ อ่าใช่มันเขียวขึ้น
นะครับ ค่ะพี่เพนวันนี้อันนี้บ้านที่บ้านไหนยังไงเนี่ยอำเภออะไรพี่เพนบอกหน่อย
อำเภอเก้าเลี้ยว
อำเภอเก้าเลี้ยว
ตำบลหนองเต่า
ตำบลหนองเต่าอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
วันนี้วันที่28 กุมภาพันธ์
ใช่
2558นะพี่นะ
จ้ะจ้ะ
เวลาประมาณ9 โมงกว่าแล้วตอนนี้
จ้ะ
นะครับตอนนี้นะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของพี่เพนนะครับเป็นเพื่อนบ้านเป็นเกษตรกรเพื่อนบ้านทำนาเหมือนกัน
จ้ะ จ้ะ ว่าน้ำมันจะแตกต่างอะไรยังไงอะไรเงี้ย
จ้า
ใช่
ก็มาให้ทัศนคตินะพี่นะให้ข้อคิดเพราะว่าปลูกมาเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
วันใกล้เคียงกันเลยหว่านวันที่8กับวันที่9แค่นั้นเอง
ใช่ใช่คนละวัน
นะครับก็มายืนยันว่าแปลงเนี้ยนามันสวยกว่าแปลงของพี่เพนเขาจริงๆนะครับ
อ่าใช่ใช่
ก็ มาดูกันด้วยให้เห็นกับตา
คือเราไม่ ได้ใช้ของ G2
G2 กับ G9 นะพี่นะ
ใช้แต่นาโน
จ้ะ
นาโนพัดอะไรน่ะใช้อย่างนั้นน่ะ
จ้ะ จ้ะ แล้วรอบหน้าถามจริงๆพี่ นาปีจะเข้านาปีพฤษภากันเนี้ย คิดว่าจะใช้ G2 กับ G9 ไหม
ก็ว่าจะใช้นะแต่ตังค์นี่แหละไอ้คันตังค์นี่แหละไอ้เงินนี่แหละ
จ้ะ
มันต้องใช้เงินสดไง
จ้ะ
ยังไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าเพราะเกี่ยวข้าวแล้วมันก็นี่ไงปุ๋ยยาอะไรจีปะทะมันอย่างนั้น
นี่แหละครับ จ้ะ อ๋อ ก็นี่แหละครับปัญหาของเกษตรกรไทยเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ แล้วข้าวราคา6,000 กว่าบาทแล้วอยู่กันไหวไหมเนี่ย
นั่นแหละครับนี่แหละครับปัญหาของชาวนาของเรากระดูกสันหลังของชาติเราก็อย่างนี้นะครับ
มันไม่ไหวอ่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ
เอาละครับมีเหลือวิธีเดียวคือลดต้นทุนการผลิตให้ได้
จ้ะจ้ะ
นะครับ
จ้ะ
วันนี้ผมและพี่เพนนะครับก็ต้องกราบลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับชาวดีนอนและทั่วประเทศที่ฟังที่ดูรายการนี้นะครับเป็นเสียงยืนยันจากพี่เพน
จ้ะ จ้ะ
ชาวนาโดยอาชีพเหมือนกันมาดูนาแปลงของพี่สมบูรณ์นี้แล้วก็
จ้ะ
ให้ทัศนคติว่าสวยจริงๆนะครับ
จ้ะ เอาโคตรสวย
จ้ะเอาละครับวันนี้ผมกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จ้ะจ้ะสวัสดีค่ะ